บ้านรถสวยสวัสดีค่ะ นี่มาพบกับรถสวยสไตล์สปอร์ตกับ Honda City Hatchback หรือที่เรียกกันว่ารถ ห้า ประตูนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรุ่น Sv นะคะ ปี หกห้า สีเทา มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กโรงงานตรงรุ่น พร้อมยางใหม่ใช้งานยาวๆไปเลยค่ะ ดีไซน์สวยสไตล์สปอร์ตยังไม่พอนะคะ ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญ คันนี้ประหยัดเงินได้ถึง สองแสน บาทจากราคามือหนึ่ง ซึ่งคันนี้เราขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาท รับคันนี้ไว้ใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน ภายในสวยหรูดูดีมากเลยค่ะ มากับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มกดควบคุมเสียง กดวางสายและรับสายโทรศัพท์ได้ค่ะ จอสัมผัส แปด นิ้ว พร้อมกล้องมองหลัง สามารถเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay and Android Auto เกียร์ออโต้ ปุ่ม Push Start พร้อมกุญแจ Keyless ระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยถึง หก ตำแหน่ง ห้องโดยสารภายในกว้างขวางสวยเรียบหรู ด้วยเบาะหนังสีดำที่แต่งแถบขาวตัดกันแบบนี้สวยๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถนัดเข้ามาดูรถตัวจริงได้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรนี้เลยค่ะ